เมื่อฤดูฝนมาถึง เลยคงเป็นจังหวัดที่เราอดนึกถึงไม่ได้ ภาพจำในหัวของเราที่มีต่อจังหวัดเลย คงมีแต่ภูเขาที่สูงชัน และเจือจางไปด้วยหมอกสีขาว แต่เราเพิ่งได้มาสัมผัสอีกด้านหนึ่งของจังหวัดเลย ที่ทำให้เราเปลี่ยนภาพจำของที่นี่ไปตลอดกาล อำเภอเอราวัณ หมู่บ้านวังเลา อำเภอที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน และวัฒนธรรมประจำชุมชน นักท่องเที่ยวสามารถทำกิจกรรมผ่านการท่องเที่ยวชุมชนที่เป็นโปรแกรมท่องเที่ยวที่บริหารโดยชุมชนได้
น้ำสายน้ำแห่งชีวิตนะ อืม นี่แหละ ปลาก็เยอะ
ลำน้ำสวย เป็นลำน้ำสายเล็กๆ ที่มีความยาวประมาณ สามถึงห้า กิโลเมตร เราได้มาล่องเรือโพนเลาที่ระหว่างทางเต็มไปด้วยความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ วัดป่าวังเลา วัดที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ มีพื้นที่ติดลำน้ำสวย และมีพระพุทธรูปให้ได้กราบไหว้บูชา ต่ำศาสตร์ ภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในท้องถิ่น โดยการทอเสื่อกกด้วยมือที่มีลวดลายที่สวยงาม โคกหนองนาโมเดล ก็มีให้เห็นในพื้นที่ชุมชนแห่งนี้ และเป็นการจัดระเบียบพื้นที่ไว้ใช้ประโยชน์แบบผสมผสาน
สั่งอ้อยมาใส่ เอาขี้วัวมาใส่คลุกเคล้ากัน ถ้าใครอยาก จะกินอาหารที่มันปลอดสารจริง ๆ ก็มาที่สวนมีตังนะคะ
ผักหวานจะเต็มอยู่ข้างใน ข้างข้างนอกนี่ปลูกใหม่ ประมาณสามปีต้นที่เราเก็บอยู่ตรงเนี้ย ถ้าข้างในก็สิบปีขึ้น
ผักหวาน พืชที่ชาวบ้านนิยมนำมาประกอบอาหาร ให้คุณค่าทางโภชนาการสูง จึงยังคงเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบัน และการที่ได้มานั่งแพทานอาหารพื้นถิ่น ท่ามกลางบรรยากาศที่ดีๆแบบนี้ และพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องที่เจอระหว่างวัน มันก็เป็นเหมือนการชาร์จแบตให้ร่างกายไปอีกแบบ เมื่อได้มาเจอกับอำเภอเอราวัณ ด้วยเอกลักษณ์ของหมู่บ้าน ธรรมชาติที่แปลกตา และความเป็นกันเอง รอยยิ้มของผู้คนในชุมชน ที่ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดี เป็นสิ่งที่หาไม่ได้มากนักในเมืองใหญ่ ทำให้เราต้องรีเซ็ตภาพจำของจังหวัดเลยแบบเดิมๆไปแล้วแหละ